ถามต่อมา ก็ถามในคลิปประเมินมูลค่าด้วย PE ratio นะครับ ถามว่า แล้วถ้าเป็นของปีนี้ยังไม่มีตัวเลขกำไรสุทธิต่อหุ้นออกมา เราต้องประเมินเผื่อทั้ง 4Q ไหมคะ
ก็ประเมินล่วงหน้าครับ จริงๆแล้วเนี่ยการประเมินอย่างนี้ คือการประเมินใช้ PE ประเมินเนี่ยนะครับ คำว่า E อ่ะคือ earning เนาะ
ครับ
earning เนี่ยต้องใช้ forward forward แปลว่าในอนาคตเสมอนะครับ ในอนาคตเสมอ ทีนี้คำว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยทางที่ดีที่สุดนะครับ ฟังดีๆนะ ทางที่ดีที่สุดนะ คือพี่เข้าใจว่าอย่างนี้เบิร์ตพี่เข้าใจว่าคำถามเนี่ย ถามในกรณีที่หุ้นบางตัวเบิร์ต ขนาดปีนี้เองเนี่ยกำไรต่อหุ้นก็ยังไม่ดีเลยนึกออกปะ
ครับ
กำไรก็ยังไม่ดีเลยนะคราวนี้เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะเขาจะประเมินยังไงประมาณนี้นะเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ ก็ <coughs> พี่บอกว่า key คือต้อง forward เขาเรียก forward earning อะนะครับ ประมาณการกำไรในอนาคตเนี่ย ในช่วงที่เขาเรียกว่า after crisis ไปแล้ว ก็คือหลังจากวิกฤตไปเลยครับประมาณนี้
อืม
ครับหลังจากวิกฤตไปเลย แล้วก็ลองคิดย้อนดูว่า <coughs> สมมุติว่าบริษัทนี้จะพ้นวิกฤตในอีก 2 ปีข้างหน้า ในอีก 3 ปีข้างหน้าสมมุตินะครับ ก็คิด forward PE ในปีนั้นไปเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ลองดูว่าเอ้ยถ้าเราต้องถือหุ้นเนี่ย2ปี 3 ปีเนี่ยนะมันจะผลตอบแทนที่เราคาดหวังเนี่ยจะคุ้มไหมประมาณนี้ครับก็คำนวณประมาณนี้
ครับ